นะคะเขาก็จะมีคำถามตามมาเอง แล้วมันช่วยยังไงอะไรยังไงก็จะมีคำถามตามมานะคะ แต่ว่าในส่วนของช่วงแรกเนี่ยเราต้องบอกให้ได้ภายในระยะเวลาสั้นๆว่าจุดที่น่าสนใจคืออะไรนะคะ บางคนบอกโอ้โหพูด ตัวนี้เป็นเบอร์รี่ไล่1 2 3แต่จริงๆคนฟังอยากรู้ประโยชน์อะไม่ได้อยากรู้ว่ามันมาจากไหนนะคะ ดังนั้นเราพูดหว่างไปเลย ครอบคลุมตั้งแต่แรกสั้นๆนะคะจ่าหัวไว้สั้นๆ เป็นคำถามสั้นๆ เป็นประโยคบอกเล่าสั้นๆ ก็จะมีคำถามให้พูดคุยเป็นเรื่องให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพตามมาได้นะคะ ตัวต่อไปคือโนนิ โนนิ คล้ายมิซิก้ามากเลยนะคะ แต่ให้มองโนนิในประเด็นของเรื่องต้านการอักเสบเป็นหลัก และการต้านการอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุสภาพร่างกายจะไม่เหมือนวัยรุ่นละ เสื่อมลง การเสื่อมลงของร่างกายเนี่ยจะก่อให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามข้อตามกระดูก ปวดเมื่อยหรือว่าจะเป็นระบบกล้ามเนื้อการอักเสบอะไรต่างๆตามมาปวดข้อปวดเข่านะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะสั้นๆนะคะ อุดมด้วยสารสกัดจากลูกยอและเบอร์รี่ มีคุณสมบัติเด่น ต้านการอักเสบ ลดการอักเสบที่เกิดจากเชื้อจุลินทรีย์ รวมถึงบรรเทาอาการปวดที่เกิดจากการอักเสบภายในร่างกาย จบสั้นๆ 3 บรรทัดเองนะคะ ตัวต่อไปนะคะคือแคลเซียมแม็ก แคลเซียมแม็กคือแคลเซียมที่มีโครงสร้างขนาดเล็กพร้อมวิตามินดีที่ช่วยการดูดซึมของร่างกายนะคะ มีคุณสมบัติเด่นเสริมสร้างกระดูกและฟันในเด็ก ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ภาวะกระดูกพรุนในวัยผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมการยืดหดตัวของกล้ามเนื้อให้เป็นปกติ ลดภาวะการเป็นตะคริวได้อีกด้วย คนที่ชอบออกกำลังกายก็ทานได้เลยนะคะ คนชอบออกกำลังกายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตะคริวบ่อย กล้ามเนื้อยืดหดตัว ไม่ทันกับเหมือนใจเราไปแล้วอะค่ะ อยากจะแบบเร็วๆ ให้ได้มัดกล้ามเนื้อเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่จะเป็นตะคริวได้ง่ายขึ้นเพราะกล้ามเนื้อเขายืดหดตัวไม่เป็นปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแคลเซียม นั่นเองสั้นๆ ถัดไปนะคะเป็นบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดน้ำมันตับปลาฉลาม อุดมด้วยสารสควอลีน เสริมสร้างภูมิต้านทานโรค ป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรค สั้นๆค่ะจบแล้ว บางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นภูมิแพ้ทานได้ไหม ทานได้สิคะ เพราะว่าตัวนี้เสริมสร้างภูมิต้านทาน guideline อยู่ที่คำว่าเสริมสร้างภูมิต้านทานนั่นเองนะคะ ทั้งเสริมทั้งสร้างเลย ก็คือการเสริมเนี่ยก็คือจริงๆแล้วตัวเขาเองมีคุณสมบัติเป็นสารเพิ่มภูมิต้านทานด้วย เป็นสารที่ทำหน้าที่ดักจับเชื้อโรคได้ด้วย และยังเสริมการทำงานของระบบเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเองอีกด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วตัวนี้สำคัญกับคนที่อาจจะร่างกายอ่อนแอหรือว่าเจ็บป่วยง่าย รวมถึงคนที่พักผ่อนน้อยนะคะ เพราะว่าคนที่พักผ่อนน้อยเนี่ยข้อสันนิษฐานได้เลยว่าเซลล์คนที่นอนน้อยๆเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวเเขาจะตายลงตายลงก็คือไม่แข็งแรงอะค่ะ ดังนั้นควรจะมีการเสริมภูมิต้านทานให้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่นอนน้อยคนที่พักผ่อนน้อยนะคะ ตัวต่อไปพระเอกของเรานะคะโปรอาร์จิไนน์ตัวนี้คุณประโยชน์เยอะมาก จะพูดยังไงสั้นๆ ง่ายๆ ให้ดูน่าสนใจนะคะ โปรอาร์จิไนน์พลัสอุดมด้วยกรดอะมิโน L-อาร์จินีนช่วยเสริมความยืดหยุ่นและลดคราบไขมันที่เกาะในเส้นเลือด จึงช่วยลดภาวะตีบตัน ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง รวมถึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ จริงๆมีอีกข้อหนึ่งช่วยกระตุ้นการสร้าง growth hormone ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะเป็นเรเดียน เรเดียนอุดมด้วยสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล หญ้าหางม้า ใบเสจและใบโรสแมรี่นะคะ พวกนี้มันก็เป็นทางฝรั่งเนี่ยเขาจัดว่าเป็นพืชสมุนไพรของเขานะคะ ซึ่งคนไทยก็มีโอกาสได้ใช้พวกผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ช่วยให้ผิวพรรณสวยงาม บำรุงและซ่อมแซมโครงสร้างของผิวผมเล็บ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม และช่วยบำรุงโครงสร้างบริเวณข้อต่อกระดูก จบค่ะ สั้นๆนะคะ ก็เอาไว้ใช้กันได้นะคะ ตัวนี้ ต่อไปค่ะ คลอโรฟิลพลัส คลอโรฟิลพลัสนะคะ ผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลจากสกัดจากพืชธรรมชาติ อัลฟัลฟา ใบหม่อน และข้าวบาเล่ กลิ่นหอมมิ้นท์ ช่วยกำจัดสารพิษที่สะสมในร่างกายพร้อมปรับสมดุล และป้องกันโรคร้ายต่างๆ ที่เกิดจากการสะสมของสารพิษ รวมถึงเพิ่มการจับก๊าซออกซิเจน เพื่อให้นำสารอาหารที่สำคัญไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้มากขึ้น เนื่องจากมีโครงสร้างเสมือนกับเม็ดเลือดแดงในร่างกายมนุษย์นะคะ ก็เป็นอะไรที่สั้นๆ แต่ว่าค่อนข้างครบ แล้วเราก็สามารถไปพูดแยกย่อยในแต่ละประเด็นได้ต่อไปนะคะ ตัวต่อไปค่ะเป็นไฟเบอร์ของเรานั่นเอง ตัวไฟเบอร์เนี่ยจะมี 2 ตัวของบริษัทนะคะ จะเป็นไฟเบอร์ชนิดผงกับไฟเบอร์ชนิดแคปซูล ไฟเบอร์ก็คือเส้นใยจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ เส้นใยจากธรรมชาติเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยทำความสะอาดระบบลำไส้และกระเพาะอาหาร แล้วก็ช่วยกำจัดพวกเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆ ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย ทีนี้เรามาดูวิธีการพูดกันนะคะ ว่าตัวนิวทริไฟเบอร์คือเส้นใยจากไฟเบอร์ธรรมชาติ ประกอบด้วยเส้นใยชนิดที่ละลายน้ำแล้วก็ละลายน้ำได้แล้วก็ไม่ได้ มีคุณสมบัติช่วยดักจับคอเลสเตอรอลที่เกาะติดตามผนังลำไส้และอาหารที่รับประทานเข้าไปใหม่ด้วยเส้นใยชนิดละลายน้ำได้นะคะ และช่วยทำความสะอาดลำไส้ลักษณะคล้ายไม้กวาด นำเชื้อแบคทีเรียชนิดไม่ดีรวมถึงคราบไขมันต่างๆกำจัดออกจากร่างกายและทำให้รู้สึกอิ่มนานจึงช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วยเส้นใยชนิดไม่ละลายน้ำ นะคะ ตัวถัดไปค่ะก็คือ F Formula คุณสมบัติคล้ายกัน คล้ายกับตัวเมื่อกี้เลย คล้ายกับ Nutri Fiber มาก แต่ว่าแตกต่างกันที่ชนิด เป็นตัวนี้เป็นแคปซูลนะคะ รับประทานง่าย เพิ่มความสะดวก ให้กับหลาย ๆ ท่านอาจจะบอกว่ารสชาติหรือว่าจะเป็นวิธีการชงเราไม่สะดวกเราเดินทางไปต่างจังหวัดเราไปต่างประเทศเราไม่สะดวกจะพกพาแบบกระป๋องแล้วก็ไปชง ก็เป็นตัวนี้แทนค่ะ เป็น F Formula นะคะ คุณสมบัติคล้ายกับ Nutri Fiber เลยแต่ว่าแตกต่างกันที่เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดแคปซูลรับประทานง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกนะคะ ที่จะรับประทานตัว Nutri Fiber นั่นเอง ถัดไปเป็น Max Pro นะคะ Max Pro คือ Whey Protein คุณภาพสูง ครบทั้ง 2 ชนิด คือ Isolate Whey Protein และ Concentrate Whey Protein ช่วยเสริมสร้างมัดกล้ามเนื้อในผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย และเพิ่มความยืดหยุ่นตัวให้กับกล้ามเนื้อในเด็ก เพื่อรองรับการเพิ่มความยาวของกระดูกสันหลัง และช่วยให้มีรูปร่างที่ดี ลดการสะสมของไขมันใหม่ และดึงเอาไขมันเก่าที่สะสมออกมาให้เป็นพลังงานของร่างกาย นอกจากนี้ยังกระตุ้นการสร้างสารกลูตาไทโอนจากธรรมชาติ ส่งผลให้ผิวพรรณขาวขึ้นอย่างปลอดภัยนะคะ ก็จะเป็นประเด็นของ Max Pro เนี่ยเขามีหลายประเด็นแหละ จริงๆแล้วเราต้องเลือกให้เหมาะ บางคนเราอยากได้ผิวขาว ทานอะไรดีนะ เราก็นึกค่อยๆนึกว่าเอ๊ะผิวขาวมันเกิดจากอะไรบ้าง สมมุติว่าอยากได้ผิวขาว นึกย้อนกลับไปสำหรับกระบวนการคำว่าครบวงจรจะต้องมีฟื้นฟูจะต้องมีดูแลแล้วก็ปกป้อง จะเลือกอะไรให้มันครบทั้ง 3 ตัวนะคะ ผิวขาวแน่นอนเลยแหละ มีพระเอกตัวหนึ่งคือ Max Pro แล้วถ้าหากว่าสารพิษเราเยอะเราก็ควรจะกำจัดสารพิษด้วย ฟื้นฟูร่างกายก่อน ก็อาจจะเป็นคลอโรฟิลเสริมเข้าไป ฟื้นฟูดูแลปกป้องอีกตัวหนึ่งไม่ให้รังสี UV มาทำลายผิว เอ๊ะเลือกอะไรดีนะ เลือกมิสติก้าละกันนะคะ คือจริงๆหลักการเลือกไม่ยาก เลือกให้เหมาะกับจุดประสงค์ของแต่ละคนที่อยากได้นะคะ ดังนั้นกำลังจะบอกว่ากฎเกณฑ์การเลือกไม่มีตายตัวนะคะ ไม่มีคนนี้ป่วยเป็นนี้ 4 ตัวนะ อันนี้ 3 ตัว 5 ตัว ไม่มีตายตัวค่ะ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าเขามีโรคประจำตัวมีอะไรหรือเปล่านะคะ ตัวต่อไปค่ะเป็นโอเมก้า 3 เสริมสร้างและพัฒนาสมองสมาธิความจำและจอประสาทตา สกัดจากน้ำมันปลาทะเลนะคะ 1,000 มิลลิกรัม อุดมด้วย EPA และ DHA ช่วยบำรุงสมอง ซึ่งจำเป็นมากในวัยเด็ก และยังช่วยยับยั้งความเสื่อมของเซลล์สมอง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์ในวัยผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลที่สะสมตัวอยู่ในเลือดและผนังเส้นเลือดได้อีกด้วย นะคะ ตัวถัดไปค่ะเป็น garlic หลายตัวแล้วเอ๊ะหมดหรือยังเอ่ย ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ตัว garlic ก็ตัวสุดท้ายกันแล้ว ไม่ค่อยมีหลายคนไม่ค่อยพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่จริงๆแล้ว garlic เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติโดดเด่นมากนะคะ แต่ว่าเราอาจจะนึกไม่ถึง ซึ่งคำว่าถ้าพูดถึงกระเทียม คนสมัยก่อนผู้สูงอายุของเราเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่ากระเทียมมีประโยชน์ สังเกตจากอาหารไทยนะคะ อาหารไทยหลากหลายชนิดมีการใส่กระเทียม กระเทียมมีคุณสมบัติเด่นคือช่วยลดความดัน ช่วยลดความดันโลหิตสูง ควบคุมความดันได้นะคะ ตัวนี้ garlic กระเทียมอัดเม็ด เคลือบเม็ดด้วยสารคลอโรฟิลล์นะคะ จึงรับประทานง่ายกลิ่นไม่ฉุน นี่คือจุดเด่นนะคะ แล้วก็อุดมด้วยสารอัลลิซินที่มีคุณสมบัติช่วยควบคุมความดันเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ จึงช่วยลดภาวะความเสี่ยงของโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงลงได้ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว garlic นี่เอง จริงๆแล้วคุณสมบัติโดดเด่นมาก ใครที่มีภาวะความดันโลหิตสูง หรือว่าไขมันสูงเนี่ยรับประทานได้เลย บางคนบอกเอ๊ะกลัวมันอันตรายอะไรไหม คือจริงๆไม่นะคะ สารอาหารทุกตัว และยิ่งเป็นกระเทียมก็คือนำกระเทียมธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ มาผ่านกระบวนการ แล้วก็ทำการอัดให้เป็นเม็ด ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในรูปแคปซูลนะคะ เป็นรูปผลิตภัณฑ์อัดเม็ด แล้วก็เป็นสีเขียว เพราะว่าเคลือบด้วยสารคลอโรฟิลล์ไม่ให้กลิ่นหรือว่าคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยสลายไปก็เลยเคลือบด้วยคลอโรฟิลล์ทับไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมเป็นอะไรที่ นักวิทยาศาสตร์เขาคิดมาเก่งมากนะคะ ตรงนี้ถ้าไปหาตามท้องตลาดเนี่ยรับรองได้ว่าไม่มีใครเอาสารคลอโรฟิลล์มาเคลือบเม็ดกระเทียม นะคะ ตัวนี้จึงเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่าง ก็เป็นการสรุปค่ะว่า สำหรับผลิตภัณฑ์ของ Synergy มีตั้ง 12 ตัว เยอะมากเลย เราจะเลือกยังไงดี บางคนรับประทานบอกว่าเอ๊ะอยากทานตัวใหม่ๆบ้าง แต่ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไร บางคนทานโปรตีนายก็ทานโปรตีนายอย่างเดียว ลองเปลี่ยนหรือว่าอาจจะลองเปิดใจที่จะเลือกตัวอื่นดู เพราะว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์หลากหลายตัวเนี่ยมีคุณสมบัติแตกต่างกันไป วันนี้เราอาจจะมีอาการแบบนี้ วันนี้เราเป็นหวัด เอ๊ะเราทานตัวนี้ดีกว่า พรุ่งนี้เราอยากได้ผิวขาว อีกวันนึงเราอยากดีท็อกซ์ร่างกายนะคะ ซึ่ง คุณสมบัติกับจุดประสงค์ของเราเนี่ยคือจะสัมพันธ์กันก็เลือกกันให้เหมาะสมนะคะ ซึ่งสำหรับสไลด์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสรุปเอาข้อมูลแล้วก็สั้นๆค่ะว่าเอ๊ะเราจะเอาไปใช้ยังไง หรือว่าเราจะเลือกสินค้ายังไงดีให้เหมาะสม โครงสร้างของร่างกายอยู่ตรงไหนยังไง เจ็บตรงไหนต้องกินอะไร ปวดตรงไหนต้องกินอะไรดีนะคะ ก็ฝ ฝากค่ะฝากสำหรับข้อมูลผลิตภัณฑ์ตรงนี้เอาไว้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็น ชีตหรือว่าเป็นเอกสารนะคะก็สามารถติดต่อรับได้หลังไมค์ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะมีคำถามไหมคะสักครู่ค่ะ
นะคะ ถามนิดนึงเรื่อง garlic อะค่ะเรื่อง
ค่ะ
garlic
ค่ะกาลิกค่ะ
ลดความดันนะคะลดความดันโลหิตสูง
ค่ะ ค่ะ
พี่ทีถามว่ากินอย่างเดียวได้เลยใช่ไหมคะ
กินอย่างเดียวได้ไหม ย้อนกลับไปนิดนึง <laughs> ว่าการทานผลิตภัณฑ์เนี่ยเราควรจะทานครบทั้งระบบเราต้องถามเขาว่าเอ๊ะคุณมีโรคประจำตัวอย่างอื่นด้วยไหมเป็นไขมันหรือเปล่ามีอาการปวดศีรษะบ่อยไหมน้ำหนักเยอะไหมนะคะถามสุขภาพเบื้องต้นเขานิดนึงกาลิกอย่างเดียวสามารถช่วยลดความดันได้แต่ถ้าจะให้ดีเพิ่มโปรอาร์จิไนน์นะคะเพราะว่าโปรอาร์จิไนน์เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของระบบเส้นเลือดทำให้เลือด flow ตัวได้ดีมากขึ้นเลือดไม่ข้นหนืดและยิ่งเลือดไม่ข้นหนืดอะค่ะความดันก็จะหัวใจก็จะทำงานได้ปกติมากขึ้น
แสดงว่าต้องทานคู่
ค่ะ ควรจะทานคู่ค่ะ มีท่านไหนมีคำถามไหมคะเชิญค่ะ
ในหัวข้อที่เขียนว่าในการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะกับตัวเองอะครับพี่อยากถามว่าถ้าถามคนนั้นเนี่ยว่ามีอาการแพ้อาหารทะเลไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเราให้ตัวบริการ ซึ่งสกัดจากอาหารทะเลจะมีผลไหม
แพ้อาหารทะเล แพ้อาหารทะเลจะมีผลอะไรไหมถ้าอย่างตัวน้ำมันถ้าเป็นตัวบริการเนี่ยไม่มีผลเพราะว่าเขามีส่วนถ้าโอเมก้าไม่มีผลเหมือนกันค่ะสกัดจากน้ำมันปลาแต่ถ้าเป็นตัวเรเดียนมีผล
แต่ถ้าโอเมก้า
อ๋อถ้าแพ้อาหารทะเลเรเดียนไม่ควรทานเหรอฮะ
ก็คือตาม
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวเรเดียนถ้าไป
สาหร่าย
มันมีสาหร่ายทะเลรวมตัวอยู่ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทแนวน้ำมันที่สกัดออกมาค่ะคือน้ำมัน
ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะคือน้ำมันเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่เขาเรียกว่าการละลายตัวของสารพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะน้อยดังนั้นการแพ้จะเกิดขึ้นน้อยอยู่แล้ว ค่ะ
แต่แค่เห็นคนกินเจนี่ไอ้พวกน้ำมันปลาพวกนี้ห้ามทานเลยใช่ไหมทานไม่ได้เลยเหรอ
อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะ
เหรอ เห็นมีคนถามพี่พี่ก็เลยไม่กล้าฟันธง
ถ้าหากว่าเอาอย่างนี้ค่ะถ้าคนทานเจทานมังสวิรัติเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาเคร่งมากแค่ไหน
เร่ง
นะคะถ้าหากว่าเคร่งมากคือเราก็ต้องเรียนเขาตามตรงว่าตัวนี้มันสกัดมาจากไหนมันทำมาจากอะไรแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขานะคะว่าเขาจะทานหรือเปล่าแต่ถ้าไม่เคร่งเครียดมากเนี่ยเพื่อประโยชน์ของร่างกายคิดว่าทานได้ โดยส่วนตัวนะคะเพื่อประโยชน์ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ได้มาเป็นรูปลักษณ์ของอาหารแต่มา
ชื่อผมอยู่ไหน
ผมใส่ไปแล้ว
ในรูปของสารสกัด
บีเขียนเอง
นะคะ
มั่วหมดแล้ว
เรื่องนี้เรื่องที่เมื่อกี้นี่ ดรวัฒน์ถาม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าในกรณีที่ว่าผม
แต่ไปกินบ้างวะ
บี
เคย
ใช่
ใส่อ่ะเคเขียนเหรอ
ฟังที่อาจารย์เคยสอนไว้ว่า
ค่ะ
ภูมิแพ้
พี่
ฮะ
มีสี่ชนิดใช่ไหม
ก็เขียน
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่มันมีชนิดหนึ่งที่ว่าแพ้ที่
อ่ะ ชื่อ เอาเปรียบชาวบ้านเลย
น่ากลัวสุดคือแพ้อาหาร
เออ
ไม่
ทะเล
บีก็เขียน
วัดดวง
ใช่
ใช่ไหมครับ
เขาไปเขียนชื่อพี่แล้ว
แพ้อาหารทะเลคือไอ้
เอาก็บีก็เขียนทุกอัน
บริการของเรานี่ผลิตมาจาก
เข้าใจแล้ว
น้ำมันตับปลา
สกัดมาจากน้ำมันตับปลา
แต่พี่ยังมองไม่เห็นของพี่
ใช่ค่ะ
ทีนี้เพราะว่าผมเนี่ยเจอมากเคสเยอะมากแล้วขายดีกว่า
ไม่ไม่เคยได้
ที่อยู่หลอมเนี่ย
บริการ
มอง
แล้วผลเป็นไง
ขายบริการ
ที่อยู่
บ้างคะ
ไปขายบริการไปที่บริการเราผลิตมาจาก
มุก กำพล
สกัดจากสลายมัน
อืมก็
พร้อม
จะมีผลข้างเคียงไหมกับไอ้
จะมี ผลในเรื่องของ
ที่พวกแพ้อาหารทะเลอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วถ้ามองในด้านวิทยาศาสตร์เอาอย่างนี้นะคะแยกความเชื่อของผู้บริโภคก่อน
อ่า
เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาจะต้องมีเอ๊ะมันมีน้ำมันตับปลามันสกัดมันมาจากทะเลนี่แล้วเราจะทานได้ไหมกลัวอัน
พอแล้วโอเค ตัดได้แล้ว
อืม
นี้คือหนึ่งประเด็นที่หนึ่งแยกไปก่อนนะคะมองเรื่องความสำคัญของสารอาหารก่อนถ้าเป็นด้านสารอาหารเนี่ยตัวนี้มันเป็นน้ำมันสารอาหารอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เป็นน้ำมันมันจะปลอดภัยมามากกว่าการสกัดจากน้ำถ้าหากเป็นน้ำมันเนี่ยสารพิษสารอะไรต่างๆมันจะสูญสลายไปในระหว่างกระบวนการที่ให้ความร้อนหรือว่ากำจัดเชื้อโรคกำจัดสารพิษที่ก่อให้เกิดการแพ้อยู่แล้ว ถึงสกัดการสกัดน้ำมันใช้ความร้อนสูงมากเพราะว่า